คลิปนี้เรามาพบกับงานพ่นทรายระบบแห้งกันต่อเลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพบกับงานพ่นทรายระบบแห้งกันต่อเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นชิ้นงานคอท่อสแตนเลสของมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพ่นทรายให้ชิ้นงานกลับมาใหม่อีกครั้งครับ วันนี้นะครับผมมีทรายสำหรับพ่นชิ้นงานสแตนเลสมาแนะนำครับ ตัวนี้นะครับเป็นทรายออสเตรเลียนะครับ ทรายตัวนี้เรามีเบอร์ 8 เบอร์ 10 และเบอร์ 12 นะครับ ถ้าเบอร์ 8 จะเป็นทรายเบอร์หยาบนะครับ แต่ถ้าเราต้องการชิ้นงานที่ละเอียดกว่าเบอร์ 8 ให้เราใช้ทรายเบอร์ 12 ได้เลยนะครับ เพราะเบอร์ 12 เป็นเบอร์ที่ละเอียดนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะใช้ทรายเบอร์ 8 พ่นชิ้นงานคอท่อสแตนเลสของมอเตอร์ไซค์ให้กลับมาใหม่อีกครั้งครับ โดยเราจะใช้ตู้พ่นทรายระบบแห้งรุ่น X-New Size M ของทางร้านเราครับ ตู้พ่นทรายรุ่นนี้สามารถทำงานได้หลากหลายนะครับ สามารถพ่นชิ้นงานได้ทั้งภายในตู้และสามารถพ่นชิ้นงานที่ใหญ่กว่าตู้ได้ด้วยนะครับ โดยหากชิ้นงานที่ใหญ่กว่าตู้ เราจะต่ออุปกรณ์เสริมพ่นทรายกลางแจ้งด้านล่างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ถังลมขนาด 200 ลิตร แรงดันลม 8 บาร์พ่นชิ้นงานกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาเติมทรายลงไปในตู้กันก่อนเลยนะครับ เปิดประตูครับ ตัวนี้เป็นทรายเบอร์ 8 นะครับ เราใส่ลงไป 5 กิโลเลยนะครับ อันนี้เป็นถุงละ 1 กิโลนะครับ ใส่เข้าไปข้างในทั้ง 5 ถุงเลยนะครับ ตู้พ่นทรายระบบแห้งนะครับ เราสามารถใส่ทรายเยอะกว่านี้ได้นะครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะครับ ตัวนี้ผมใส่เพียง 5 กิโลครับ เมื่อเราเติมทรายเสร็จแล้วนะครับ ถุงใส่ทรายให้เราทิ้งด้านนอกนะครับ ภายในตู้นะครับจะมีชุดพ่นทราย 1 ชุด ถุงมืออย่างดีนะครับ ยืดครับ และเราติดตั้งไฟแสงสว่าง LED 12 โวลต์ไว้ให้แล้วนะครับ เพียงแค่ลูกค้ามีถังลมและอุปกรณ์ดูดฝุ่น ก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดปืนพ่นทรายนะครับ เมื่อเราต่อสายลมแล้ว ลมจะเข้ามาในปืนพ่นทรายและเราสามารถเปิดลม ก็สามารถพ่นไปที่ชิ้นงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองพ่นชิ้นงานกันเลยครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นชิ้นงานสแตนเลสเดี๋ยวเราจะมาพ่น บริเวณ แถบนี้นะครับ แถบนี้เราจะไม่พ่นนะครับเพื่อให้เป็นชิ้นงานเปรียบเทียบนะครับ เดี๋ยวเราลองพ่นกันเลยครับ ให้สังเกตตรงที่เราพ่นทรายแล้วนะครับจะมีความใหม่ และเงาครับส่วนตรงนี้จะเป็นรอยเก่าที่เรายังไม่ได้พ่นทรายนะครับ เดี๋ยวเรามาพ่นทรายกันต่อเลยครับ ตรงนี้จะเป็น จุดที่เราไม่ได้พ่นทรายนะครับจะเห็นว่าจะมีความเก่าและเป็นรอยไหม้ ของความร้อนนะครับส่วน ตรงที่เราพ่นทรายแล้วก็จะกลับมาเป็นสีสแตนเลสเหมือนเดิมครับ จะใหม่ครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับงานพ่นทรายชิ้นงานท่อสแตนเลสของมอเตอร์ไซค์ให้กลับมาใหม่อีกครั้งครับตรงนี้เป็นจุดที่เราไม่ได้พ่นทรายนะครับส่วนตรงนี้เป็นจุดที่เราพ่นทรายแล้วนะครับก็จะได้ชิ้นงานที่ใหม่และเป็นสีผิวเงินด้านครับ หากเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจตู้พ่นทรายระบบแห้งรุ่น X-New ไซส์ M ของทางร้านเราเพื่อนำไปประกอบอาชีพหรือนำไปพ่นทรายชิ้นงานสแตนเลสก็สามารถติดต่อสอบถามทางข้อมูลด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมช่างณัฐพลขอลาไปก่อนสวัสดีครับ